ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันหลังสงกรานต์ เจอกันหลังสงกรานต์ครับ เอาหน้างานมาให้ชมกันครับ เป็นโครงหลังคา โครงเหล็กครับ มุ้งเมทัลชีต สีดำครับ เสา สี่คูณสี่ครับ ด้านกว้างสิบเมตรครับ ความยาวสิบสองเมตรครับ จันทันหนาสามครับ นิ้วครึ่งสาม แปหนาสองครับ วางไม้ตั้งครับ ระยะห่างแปดสิบเซนครับ เป็นโรงจอดรถครับ ด้านที่รถเขา บ่วางเสาครับ เพื่อให้รถเข้าง่ายครับ ถอยออกถอยเข้าได้ง่ายครับ ถัก เหล็กสามครับ ถักเหล็กสามรับน้ำหนักยาวจากนู้นครับ มาถึงตรงนี้ครับ สิบสองเมตรครับ บ่มีปัญหาครับ แข็งแรงดีครับ บ่โยกเยก เนื่องจากต่อจากตัวบ้านครับ นั่นคือตัวบ้านครับ ต่อออกมา มีเสาว่างไม้ครับ สามต้น รับน้ำหนักได้ดีครับ พื้นยังว่าทันเทครับ นี่เหลืองานเทพื้นครับ ของก็จะเกะกะหน่อยนึงครับ ว่าเป็นหยังเขาเบิ่งด้านบนเอาครับ นี่ หน้างานด้านบนไม่ชมครับ นี่เห็นว่าพี่น้อง ใหญ่อลังการครับ จอดรถได้สี่คัน สวยงามบ่พี่น้อง นี่ เชิงชายใส่ไม้เชื้อราครับ สีเทาดำ ครอบขางย่างสวยครับ ด้านหน้าบ่ครอบครับ รุ่นนี้บ่ได้เฮ็ดรางน้ำในโตครับ ปล่อยไหลลงเลยครับ ประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากรางน้ำในโตก็จะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกครับ เอาหน้างานไม่ชมเพื่อจะเป็นไอเดีย สำหรับ บางทีอาจจะ มีไอเดียมีความคิดอยากจะเฮ็ดที่จอดรถต่อจากหน้าบ้าน นี่ครับ รางน้ำบ่ใส่ครับปล่อยไหลลงเลยครับ เพื่อประหยัด ขอบข้างอย่างสวยครับ เห็นว่าพี่น้อง บ้านเพิ่นหลังใหญ่ครับ อลังการเลย ตรงนี้จะเป็นด้านข้างครับนี่เห็นป่ะพี่น้อง จากเสาต้นนั้นมาถึงตรงนี้ครับสิบสองเมตรครับนี่ เอารับน้ำหนักด้วย เหล็กสามคูณสามเห็นไหมพี่น้อง เลี้ยวครึ่งคูณสามครับถักคูเห็นไหมพี่น้อง ถักยาวไปเลย พื้นล่างบ่มีเสาครับเพื่อให้รถเข้าออกได้ง่ายครับ เห็นไหมพี่น้อง บ่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังเรื่องเสาครับขับเข้าไปได้เลย เห็นไหมพี่น้อง แข็งแรงดีครับ เอาหน้างานมาให้ชมเพื่อ ท่านใดกำลังมีไอเดียอยากจะเฮ็ด ที่จอดรถต่อจากตัวบ้านครับนี่เลยครับ แนะนำเลย รถจะเข้าจากด้านนี้ครับนี่เห็นไหมพี่น้อง มีเสาหนาต้นเดียวครับหนูนี่ก็ต่อจากตัวบ้านครับระยะคือสิบสองเมตรครับรับน้ำหนักได้สบาย ใส่เหล็กสามนิ้วครึ่งสามครับถักคู แต่หนาแน่ครับ หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปครับ เป็นเหล็กกันวาไนทาสีดำครับ ก่อนจะทาต้องรองพื้นก่อนครับเพื่อกันลอกครับเห็นไหมพี่น้อง สวยงามครับ คลิปนี้ก็เอาหน้างานมาให้ชมเพื่อเป็น ไอเดียแนวคิดครับ เผื่อท่านอยากจะเฮ็ด ก็ฝากผลงานของทีมงานเฮาไว้นะครับ สวัสดีครับ